สวัสดีนะครับอาจารย์วันนี้ผมจะมาซิมให้ดูนะครับ ว่ามันจะตรงกับในตารางหรือเปล่า อย่างตัวแรกนี่ก็จะเป็น AND gate นะครับ ตัวแรก input 00 เป็น 0 ไฟก็จะดับนะครับ ต่อไปเป็น 01 01ผมลืมกด run sorry ครับไฟก็ดับนะครับ ก็เป็น 0 ส่วนต่อไป 10 10 ไฟดับนะครับ ถ้าเป็น input 11 ไฟก็จะติดก็คือเป็น 1 นะครับ ตัวต่อไปเป็น OR gate input 00 ไฟดับเป็น 0 นะครับ ถ้าเป็น 01 ไฟติดนะครับ 10 ไฟติด 11 ไฟติดครับผม ไฟติดก็หมายถึง 1 นะครับ ต่อไปเป็น NAND gate นะครับ NAND gate input 00 ไฟติดนะครับ input 01 ไฟติด input 11 ไฟดับ input 10 ไฟติดครับผม ตัวต่อไปเป็นตัวนี้ก็คือวิธีการต่อแบบเป็น NAND gate นะครับ นี่ผมก็จะต่อด้วย inverter node ตัวนี้ผมต่อด้วย inverter นะครับมันเรียกว่าเซลล์หรือ node ผมจำไม่ได้ ไม่เป็นไร ก็เริ่มซิมเลยก็ถ้าเป็น 00 ไฟติดนะครับ 01 ไฟติดนะครับ 01 10 ไฟติด input 11 ไฟดับ โอเคนะครับ inverter ตรงข้าม 0 เป็น 1 ไฟติด ถ้าเป็น input 1 ไฟดับเป็น 0 ครับ ตัวต่อไป NOR gate ครับผม NOR gate ตัวนี้ input 00 เป็น 1 ไฟติดนะครับ 01 ไฟดับ แล้วก็เป็น 10 ไฟดับ ถ้าเป็น 11 ไฟดับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็น NAND gate เหมือนกัน เอ้ย เป็น NOR gate แต่ต่อแบบนี้นะครับ 01 00 ไฟดับ เอ๊ะ 00 ไฟดับ เดี๋ยวนะโอเค ผมครับ อันนี้ก็คือ 11 เอ้ย 00 ไฟติด 01 เป็น 0 ไฟดับ 10 ไฟดับ แล้วก็เมื่อกี้ 11 ก็ไฟดับครับผม ตัวต่อไปเป็น XOR XOR คือตัวนี้นะครับ XOR ตัวนี้ input 00 เป็น 0 ไฟดับ 01 ไฟติดนะครับ เป็น 1 10 10 ไฟติดนะครับ เป็น 1 11 ก็เป็น 0 ไฟดับ ตัวต่อไป XNOR ตัวสุดท้ายนะครับ 00 ไฟติดเป็น 1 ครับผม 01 01 เป็น 0 ไฟดับ 11 เอ้ย 10 10 ไฟดับนะครับผมเป็น 0 11 ก็ไฟติดเป็น 1 ครับผม ก็ขอบคุณมากครับผมที่รับชม